ค่ะพี่วรรณาคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะอาจารย์ธนกฤษอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะเล่าให้อาจารย์ฟังหน่อยค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ค่ะเรื่อง
ดิฉันมี
ครับ ครับ
ก็มีที่ดินอยู่เนี่ยนะคะก็น้องเขาขอปลูกปลูกบ้านอยู่
ค่ะ อืม
หลังหนึ่ง
ค่ะ
ตอนนี้ที่ดินเนี่ย ฉันให้เขามีส่วนร่วม คือไปที่กรมที่ดินนะให้เขามีส่วนร่วมหนึ่งไร่ใช่ไหมคะ
อ๋อ
แล้วตอนนี้ มีอยู่วันหนึ่งลูกชายก็เกิดว่าอยากจะไปกู้เงินธกส เขาบอกว่าอ้าว ในเนี่ยในมีสองชื่อกลายเป็นว่าในที่ดินแปลงนี้มีมีเจ้าของสองคน
อ๋อ
แล้วคนนี้ต้องมาเซ็นด้วย แล้วถ้ามีสามีสามีก็ต้องมาเซ็นด้วย
อ๋อ
ดิฉันควรจะทำยังไง จะแบ่งแยกดีไหม
อืมควรจะทำยังไงดีคะ พี่ธนกฤษคะ
คือคือ คืออันเนี้ยนะครับต้องเรียนนี้ก่อนที่ดินเนี่ยได้มีการจัดสรรที่ดินแบ่งชื่อเนี่ยไปเป็นของเอ่อทางทางญาติแล้วหรือยังครับได้มีการไปทำเรื่องการแบ่งโฉนดกับทางกรมที่ดินแล้วหรือยังครับ
อ๋อยังนะสิคะเนี่ยยังเลยค่ะ
อ๋อยังเลยใช่ไหมครับ
ก็เขายังมีเขายังมีส่วนร่วมอยู่ในที่ดินแปลงนี้ค่ะ สี่ร้อยส่วนก็คือหนึ่งไร่
อือหือ
คือคือความความหมายก็คือว่าเป็นกรรมสิทธิ์รวมกันใช่ไหมครับ
แล้ว ใช่ค่ะกรรมสิทธิ์รวมแต่ว่าชื่อโฉนดเป็นของดิฉันค่ะ
แต่ว่าความประสงค์ของพี่วรรณาคืออยากให้น้องอ่ะมีกรรมสิทธิ์แค่หนึ่งไร่ไม่ใช่ทั้งแปลงใหญ่ใช่ไหมพี่วรรณา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ
ให้ ลงไปในกรมที่ดินน่ะไปลงที่กรมที่ดินด้วยกันให้เขาสี่ร้อยส่วน
อ๋อค่ะ
ก็หนึ่งไร่
อืมค่ะค่ะ
แล้วเนี่ยอยู่มาวันหนึ่งจะไปกู้เงินเนี่ยเขาบอก คนที่มีส่วนร่วมเนี่ยต้องมาเซ็นแล้วถ้ามีสามีเขาสามีเขาก็ต้องมาเซ็นด้วย คือดิฉันควรจะทำยังไง
อืม ค่ะ
คือว่า ให้เป็นสัดเป็นส่วน
ค่ะเดี๋ยวในกรณีนี้อาจารย์ต้องเรียนพี่วรรณาว่าพอดีสัญญาณของอาจารย์ธนกิจหลุดไปเดี๋ยวทีมงานเราประสานอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าพี่น้องเราขออนุญาตนะฮะพี่วรรณาถูกกันดีไหมฮะทุกวันนี้พูดพูดจากันเข้าใจกันดีใช่ไหมคะพี่
อ๋อดีค่ะดีค่ะก็มีแต่ผู้หญิงเท่านั้นเลยค่ะ
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะซึ่งถ้ากรณีนี้นะฮะเราให้น้องมาเซ็นเอกสารอะไรน้องเขาก็ยินดีอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ค่ะยินดีค่ะ
อ๋อแต่พี่วรรณาอยากจะจัดการให้มันถูกต้องก่อน
คือแบบว่าให้ เขาแบ่งแยกออกมาเป็นโฉนดของเขาเลยจะดีไหมคะ
หนึ่งไร่ต่างหากไปเลยถ้าว่าไปไหมดิฉันก็ไม่ได้เป็นนักกฎหมายนะฮะแต่แต่ฟังดูนี่เข้าใจนะฮะความรู้สึกของพี่วรรณาคือก็ทำให้มันถูกต้องชัดเจนไปเวลาใครจะเอาไปทำธุรกรรมต่างๆก็จะสะดวกก็จะง่ายอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
อืมก็นั่นสิฮะค่ะค่ะค่ะมันจะง่ายอย่างนั้น
อ๋อ ได้ได้ได้
ควรจะ
แล้วที่ดินแปลงนี้ขออนุญาตนะฮะอยู่อยู่อำเภออะไรของนครสวรรค์ครับพี่
อยู่อำเภอพยุหะค่ะ
อำเภอพยุหคีรีที่ดินทั้งแปลงนี้ทั้งหมดกี่กี่ไร่นะคะพี่ที่ดินทั้งแปลง
ก็ประมาณเกือบเกือบสามสิบไร่ค่ะ
ที่ดินทั้งแปลงสามสิบไร่นะคะแต่ว่าแบ่งให้น้องหนึ่งไร่ ค่ะ
ฮัลโหลครับ
ของเขาของเขามีค่ะ
ค่ะ
ของเขาก็มีตั้งหาก
ของเขามี ของ
ของเขามีตั้งหากอีกเยอะค่ะ แต่ตอนนั้นเขาไปทำงานต่างประเทศไง
อ๋อค่ะ
ก็พอมีสตางค์ก็อยากจะปลูกบ้านค่ะ
ไม่เป็นไร ค่ะอาจารย์ธนกฤษมาแล้วนะคะเชิญเลยค่ะ
ครับ คือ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 อย่างนี้อย่างนี้นะครับมันอยู่ที่เราแล้วนะครับว่า เอ่อถ้ามันเป็นโฉนดเนี่ยมันเป็นชื่อของเราคนเดียวเอางี้ก่อนละกันถ้าผมฟัง
ค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
ฟังประเด็นได้ว่าเป็นชื่อของเราคนเดียวเนี่ยนะครับการที่เราจะไปแบ่งให้ใครมันก็เป็นสิทธิของเรานะครับถ้า
ค่ะ
ค่ะ
เราให้ไปแล้วนะครับเป็น เป็นเป็นชื่อของคนอื่นแล้วเนี่ยเขาจะไปทำอะไรอย่างไรก็เป็นเป็นสิทธิ์ของเขาแล้วนะครับถ้าเขาจะเอาไปเอ่อจำนองจำนองหรือไปฝากขายหรืออะไรหรือขายฝากอะไรก็ตามเนี่ยนะครับมันก็เป็นสิทธิ์ที่เขาจะไปทำได้แต่ถ้าเรามองว่า ให้ไปแล้วในอนาคตมันจะเป็นประเด็นปัญหาเราจะไม่ให้มันก็เป็นสิทธิ์ของเราด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
สมมุติว่าให้ไปแล้วแล้วยังมีชื่อเราแล้วยังมีชื่อเขาด้วยร่วมกันอยู่สองคนเลยนะครับการที่จะไปทำนิติกรรมการกู้ยืมทั้งหลายทั้งปวงได้เนี่ยนะครับมันก็ต้องได้รับความยินยอมจากผู้ที่มีชื่อในโฉนดด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมันอยู่ที่ทาง
ค่ะ
คุณคุณนาใช่ไหมครับก็คงต้องพิจารณาดูว่าเราจะเราจะให้หรือไม่ให้
แบ่งแยกแบ่งแยกดีไหมฮะให้เขาเป็นส่วนเป็นสัตว์ออกมาเลยออกโฉนดของเขาเลยมารังวัดอะไรเงี้ย
ครับ ใช่ ใช่
ให้เขาไปเลยหนึ่งไร่
ใช่
อันนี้จะดีกว่าใช่ไหมฮะ
ถ้าให้เขาไปเลยหนึ่งไร่เรา ถ้าให้เขาไปเลยหนึ่งไร่เราจะได้ไม่ต้องวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของการที่เขาจะเอาไปจำนองจำนำอะไรก็ตามเนี่ยนะครับเราไม่ต้องไปไม่เกี่ยวข้องกับเราหรอกครับไม่ไม่ไม่กระทบเราครับ
อ๋อค่ะค่ะ
อืม
ค่ะอันนี้อันนี้อาจารย์คะขอถามอีกประเด็นหนึ่ง
เชิญค่ะเชิญค่ะ
เออสมมติว่าที่ดินเราจะยกมรดกให้ลูกเนี่ยแต่เรายังไม่ไม่ยกตอนที่เรามีชีวิตเนี่ย ควรจะทำยังไงคะ
ฮะ
จะยกมรดกให้ลูกตอนแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้นะคะต้องต้องตอนที่เราไปสวรรค์แล้วว่าอย่างนั้นเนาะพี่วรร
ครับ ครับ
อ่าใช่ค่ะ
ณาเนาะอ่าพูดตรงๆ
ก็ก็
ต่อละต่อละ
ก็ก็ก็วิธีการง่ายๆครับก็โดยปกติเนี่ยนะครับ กฎหมายเรื่องมรดกเนี่ยมันก็มีอยู่แล้วเรื่องประเด็นที่ว่า หากทางเจ้ามรดกเองเสียชีวิตนะครับมันก็ตกไปตามตามทายาท นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้สมรสหรือว่าจะเป็นลูกก็ตามมันก็ได้รับโดยโดยตามสัดส่วนของกฎหมายอยู่แล้วนี่ในประเด็นที่ได้รับตามตามกฎหมายอนุญาตให้เป็นอย่างนั้นนะครับแต่อีกประเด็นหนึ่งคือ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
เราอาจจะทำเป็นพินัยกรรมนะครับยก ที่ดินทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยให้กับลูกเนี่ยคนไหนอย่างไรเราก็ทำเป็นหนังสือขึ้นมาได้ด้วยเช่นเดียวกันโดยนะครับอาจจะให้ทนายความนะครับหรือว่าถ้าอยู่ในต่างจังหวัดก็อาจจะให้ ทางเจ้าหน้าที่ เทศบาลหรือทางเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานของรัฐที่มีหน้าที่เนี่ยนะครับมาเขียนเรื่องพินัยกรรมแล้วเซ็นรับทราบเรื่องนี้เนี่ยก็สามารถทำได้อีกในทางหนึ่งอยู่แล้วครับ
อืมอืม
ครับ
ค่ะ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์คะ
นะครับ ได้ครับยินยินดีครับครับ
อืม ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ได้รู้ได้รู้แล้วมันก็สบายใจอย่างเงี้ยอย่างคนก็บอกโอ้ย
ครับ ครับ
ให้เขาตอนมีชีวิตอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเขาขับไล่ไปอยู่ไหนตอนไหนอะตายเลยไม่มีที่จะอยู่
โอ้ไม่ขนาดนั้นหรอกนะคะเพราะว่านี่พี่วรรณาขออนุญาตให้เป็นความรู้นะนิดหนึ่งอ่าพี่ธนกฤษคะกรณีถ้าหากว่าพ่อแม่แบ่งมรดกทรัพย์สินให้ลูกตอนที่มีชีวิตอยู่นะฮะแล้วปรากฏว่าลูกขับไล่พ่อแม่อย่างอย่างที่พ่อแม่บางคนกลัวนะฮะตรงนี้เนี่ย
ค่ะค่ะ
พ่อแม่เรียกเอาทรัพย์สินคืนได้ไหมพี่ธนกิจบอกพี่วรรณาเลยค่ะอืม
คือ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 กรณีที่พ่อแม่ยกทรัพย์มรดกให้นะครับแล้วไม่ดูแลนะครับเอ่อทาง
ค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
เราก็สามารถที่จะที่จะฟ้องนะครับเรียกเอาทรัพย์คืนเนี่ยได้อยู่แล้วนะครับกฎหมายให้ทำ
อื ม
ได้นะครับกรณีที่ไม่ดูแลอุปการะนะครับอุปการีเนี่ยเราเรียกทรัพย์คืนได้ครับไม่ไม่ต้องไปกังวลเรื่องนี้ครับเพราะว่าทรัพย์เราให้เป็นการยกให้นะครับใน
อืม
ค่ะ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 
กรณีที่เรายกให้ครับครับ
ค่ะแต่ดิฉันว่าลูกๆเขาไม่ทำอย่างนั้นหรอกโอ้โหพ่อแม่อุตส่าห์เลี้ยงมาจนโตเนาะ
ค่ะ เอา ลูกมีคนเดียวค่ะลูกมีคนเดียวคนเดียวยังไงก็ต้องเป็นของเขาเนาะ
เออยังไงก็
ไม่
ใช่
ต้องเป็นของ
คิดมากดีกว่า
ใช่ค่ะถึงเราไม่ให้เขาก็ได้ค่ะ
อ่าค่ะแค่นี้นะคะ
<laughs> เออขอบคุณค่ะเพราะว่ามันเป็นมรดกอะนะ
ค่ะค่ะเราไม่ให้เขาก็ได้ ขอบพระคุณมากเลยนะที่ให้ความรู้อืมก็
ค่ะ ค่ะ
ครับยินดีครับ
เป็นคนโง่ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเขาหรอก
ครับ
โอ้
ค่ะ
ไม่ใช่โง่ค่ะแค่เราไม่รู้พี่วรรณาฝากอย่างนี้ถ้าเกิดเจอใครที่เขามีปัญหาเรื่องข้อกฎหมายนะพี่วรรณาบอกเขาไปเลยว่าโทรศัพท์มารายการนี้ได้เลยนะพี่วรรณานะไม่ต้องเกรงใจกันนะ
ค่ะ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 
อืมค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์ทั้งสองขอบคุณนะคะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ